อืมเลอะแน่ๆ ข้างในแบบเนื้อยังเยอะเลยนะเนี่ย ต้องดึงมันออกเงี้ย อุ้ยหล่นอีกแล้ว อืม สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินกะแอลนะคะ วันนี้เจอกันกับแอลในเมนูพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นเมนูฉลองครบ หนึ่งพัน Subscribe นะคะ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามแอลนะคะ ในเวลาที่แบบถือว่าสั้นเนาะสองเดือนนะคะสองเดือนนิดๆนะคะ กับการที่แอลเริ่มทำคลิปตรงนี้มานะคะ แล้วก็มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะ วันนี้จัดเมนูแบบยิ่งใหญ่มาก เอาเป็นว่า ไม่หมดแน่ๆเลยที่แรกเห็นอันนี้คิดว่าเอ้ยมันมันมันไม่เยอะหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเปลือกหอยด้วยเนาะอันนี้ก็คือแบบทะเลถังนะคะไปซื้อนี่มา จริง ๆ แล้วแอลซื้อมาอย่างละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยเนาะมันก็เลยดูแบบเยอะ ซื้อเอ่อกุ้งมังกรตัวนี้มา สามร้อยบาทนะคะที่เอ่อตลาดอาหารทะเลเนาะซึ่งมันเป็นกุ้งมังกรที่มันน็อกแล้วอะค่ะ มันน็อกแล้วมันไม่ได้ตัวตัวเป็นๆนะคะ แล้วก็มีกุ้งมีข้าวโพดมีปลาหมึกตรงเนี้ย มีปลาหมึกตัวหนึ่ง และส่วนมากอ่ะจะเป็นหอยนะ ที่มันแบบเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นเพราะหอยนะคะไปเริ่มกินกันดีกว่า หิว เอลบอกเลยวันนี้เอลยุ่งมากนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน เมนูแรกเลยนะวันนี้ เจอจ้าโอ้ยหอย หอยแมลงภู่อร่อย ขอกินข้าวโพดอ่ะ อืมข้าวโพด หวานจ้อยจ้อย หวานจ้อยจ้อยเลยค่ะ อืม อืม หิวมาก อืม อืม อืมขออนุญาต อืมเลอะ มันมีหอยไอ้นี่ด้วยนะ หอยเชลล์หอยเชลล์เล็กๆ หอยลายเห็นไหมไอ้หอยหลายอย่างนะคะ ใส่รวมๆมา อย่างละนิดอย่างละหน่อย มีกุ้งแบบ ห้าแบบ อันนี้เอาไว้ก่อน กุ้งห้าแบบก็คือ มันจะมีกุ้ง กุ้งแม่น้ำ อือหือดูดิตัวโตมาก กุ้งแม่น้ำซื้อมาสี่ตัว กุ้งแม่น้ำนี่ตัวใหญ่มากเลยนะซื้อมาสี่ตัวสองร้อย ถือว่าราคาดีนะตัวมันใหญ่มากดูดิโอ้โห อุ้ยไม่ได้แกะมาตั้งแต่ที่แรก มันที่มันดูเยอะก็เยอะเปลือกนี่แหละทุกคนพอแกะเนื้อออกมามันก็จะแบบเหลืออย่างละหน่อยเนาะ ดูนะคะทุกคนชิ้นใหญ่มากอืม อือหือ หาซอสอยู่ข้างในอ้ายหล่น <laughs> อืม ไปข้างหน้ามองไม่เห็น อืม หอยอืม นะตัวมันก็เล็กๆนะคะจริงๆแล้วมันใหญ่ที่เปลือกที่มันกองโตๆนี่เพราะเปลือกหมดเลย อืม หัวกุ้งเมื่อกี้ อืม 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 ลองกุ้งนี้บ้าง เอาหัวออกเลย เลอะเลยแหละวันนี้ เลอะเลยแหละโอ้ลืมบอกว่าวันนี้มีเครื่องดื่มด้วยนะ โอ้โห อืม หอยเชลล์ อืม หอยลายดูเดี๋ยวเอาออกมาไหนตัวมัน มันไม่ค่อย ตัวมันก็จะเล็กๆน้อยเวลามันสุกแล้วอะหอยลาย อือหืออร่อย อืม อืม และสิ่งที่รอคอย ดู เลอะขนาดนี้ อืม เลอะแน่ๆ โอเค นี่แหละ ข้างในแบบเนื้อยังเยอะเลยนะเนี่ย ต้องดึงมันออกเงี้ย อุ้ย หล่นอีกแล้ว ทำไมทุกคน เนี่ยซอสมันอยู่ฝั่งนี้ ไปจ้ะ อืม อืม เบียร์เย็นๆอืมสุดยอด สุดยอด <laughs> โอเค ต่อ โอ้ พอกินเบียร์แล้วจะเลอ อืม อื้อหือ อืม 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 พอกินเบียร์ไปอึกนึงแล้วมันแบบ อืม มันต้องกินเรื่อยๆ โอ้โห ปลาหมึก ซื้อมาหนึ่งตัว ตัวใหญ่มาก ฉีกก่อน นี้มัน อย่างนี้เลย อืม นุ่มจัง อืม อืม หอยลายซื้อมาดูดิ พอ เอาไปนึ่งแล้วก็มันก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรให้กินเลย <laughs> เหลือแต่เปลือก อืม อืม เปลือกเต็มจานแล้ว นี่มา โอ้ยมันมันอ่ะ น่าซื้อมาย่างมากเลย ตัวกำลังดีเลยนะ เอามาย่างอ่ะ ทุกคน เอ้ย อืม อยากกินข้างในมันอ่ะ มันมันทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม ตอนนี้เปลือกกองเต็มแล้วนะคะ เต็มจาน อืม โอ้โห แกะยากจัง กินทั้งเปลือกซะเนาะ อืม เอ้ย อืม ใส่สิบนิ้วก็ยังจับบ่อยู่เนาะของก็ได้ อืม มา อืม โอ้ ใกล้แล้วเนี่ยถ้ากินเบียร์ไปด้วยก็จะอิ่ม อิ่มเร็ว แต่มันก็กินเยอะแล้วล่ะ <laughs> เห็นไหมข้างล่างอ่ะมันจะเป็นหอย มันก็เลยกองโต ไปกินข้าวโพด อร่อย อืม อืม โอ้ โอเคค่ะทุกคนนะคะ ก็อิ่มแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่ไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ เพราะว่ายุ่งมากแล้วก็ไปซื้อของหลายที่ด้วยนะ เพื่อมาทำตรงนี้นะคะ ก็อิ่มจ้ากินบ่เบิดเหลือหอยหลายโตเลย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้เผื่อได้กินอีกนะคะ ก็ยังไงต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามช่องกินกะแอลนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ จนวันนี้ได้มี หนึ่งพัน subscribe แล้วนะคะ ก็หวังว่าเร็วๆนี้จะขึ้นเป็นเป็นหลักหมื่นนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปดีๆนะคะ อยากให้แอลปรับปรุงตรงไหนนะคะ หรือว่าอยากให้ทำแบบไหน สามารถส่งคอมเมนต์นะคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะแอลจะปรับเปลี่ยนให้นะคะ อาจจะแปลว่าพูดเยอะไป หรือว่าอยากจะให้พูดไม่พูดหรือว่าอะไรยังไงอะอย่างเงี้ยโอเคนะคะแอลจะพยายามปรับปรุงให้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Thank you so much.